ตื่นนอนกลางดึกนอนต่อไม่ได้ทำยังไงดีคะคุณหมอ
การที่คุณตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ หรือว่าจะหลับได้ก็ต้องใช้เวลานานจนถึงเช้า คุณอาจอยู่ในภาวะหยุดหายใจขณะหลับก็ได้นะครับ ซึ่งปกติหลายๆคน มักจะคิดว่าการที่เรานอนไม่หลับ จะเกิดจากการเครียดสะสมเพียงอย่างเดียว จึงพยายามผ่อนคลายให้ได้มากที่สุด แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเพราะภาวะการหยุดหายใจ เป็นพักๆขณะหลับเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่รู้ตัว เราจะสังเกตได้จากการที่เราตื่นขึ้นมาแล้ว รู้สึกเพลีย รู้สึกไม่สดชื่น กลางวันก็ง่วงตลอดเวลา ดังนั้นหากคุณกำลังสงสัย ว่าคุณอาจกำลังเป็นภาวะนี้ แนะนำให้คุณทำ Sleep Test เพื่อที่จะได้วิเคราะห์การนอนของคุณได้ อย่างมีประสิทธิภาพและแก้ไขการนอนของคุณได้อย่างตรงจุด แต่ก็มีอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำให้คุณนอนหลับได้ อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีสารเคมีเพราะเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติ เพียงหยดแบบนี้นะครับ ก่อนนอนครึ่งชั่วโมง 3-5 หยด อย่างนี้นะครับ จะทำให้คุณหลับอย่างมีคุณภาพแน่นอน และยังช่วยลดการอักเสบ ลดความดันในเลือด ลดน้ำตาลในเลือดด้วยน้ำมันสมุนไพรแคนดิบีออล จะทำให้คุณภาพการนอนของชีวิตคุณดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจหรือสแกน QR Code ด้านหน้านี้เลยนะครับ แล้วเข้ามาพูดคุยปรึกษาการนอนไม่หลับกันได้นะครับ